เธอยังคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เรา นั้นไกลห่าง ขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลาง ตั้งแต่วันที่เธอจาก ไป ในวันนี้ ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ คอยนับวันที่เธอจะกลับมาหา อยากให้เธอมาคอยเช็ดน้ำตาให้ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ไม่
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงผมครับ
โอเควิธีการโหวตมีสองวิธีนะครับ
เอาเพลงคนใจอ่อนไหมฮะ เพราะแถวเนี้ยมีแต่คนใจอ่อนทั้งนั้นเลยนะ เอาไหมคนใจอ่อน